ตาบวม เท้าบวม ปัสสาวะกลางคืนบ่อย อาจไม่ใช่แค่แก่ แต่อาจเป็นสัญญาณว่าไตของคุณกำลังเสียหายจากการบริโภคอาหารบางชนิดทุกวัน วิดีโอนี้จะเปิดเผยเครื่องเทศยอดนิยมที่ทำลายไตของคุณ แม้ว่าจะไม่มีรสเค็มก็ตาม ยังมีทางเลือกอร่อยๆที่ช่วยปกป้องไตของคุณสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก่อนดูต่อกด Subscribe และไลค์ไว้ก่อน เพราะความรู้วันนี้อาจช่วยให้คุณไม่ต้องจบที่การฟอกไต คุณอายุเท่าไหร่ ดูจากที่ไหน และทุกวันนี้คุณใช้เครื่องปรุงอะไรบ่อยที่สุดตอนทำกับข้าวครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา และสมาชิกครอบครัวกินอยู่เป็นกินอยู่เพ้นทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านแห่งสุขภาพของเราอีกครั้งนะครับ บ้านที่เราจะมาช่วยกันดูแลร่างกาย เพื่อให้เรามีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุข แข็งแรง และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานครับ วันนี้ผมไม่อยากจะเริ่มต้นด้วยคำทักทายธรรมดานะครับ แต่ผมมีคำถามสำคัญคำถามหนึ่งที่อยากจะถามทุกท่าน และคำถามนี้อาจจะทำให้ท่านต้องสะดุ้งตื่น และกลับมาสำรวจตัวเองเดี๋ยวนี้เลยครับ เมื่อเช้านี้ตอนที่ท่านตื่นนอน ท่านสังเกตไหมครับว่าหนังตาของท่านมันหนักๆบวมๆหรือเปล่า ลองก้มลงมองที่ข้อเท้าของตัวเองดูนะครับ ลองเอานิ้วกดลงไป มันบวมลงไปแล้วไม่ยอมคืนตัวขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับ และเรื่องที่สำคัญที่สุด เมื่อคืนนี้ท่านต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกี่ครั้งครับ สองครั้ง สามครั้ง หรือสี่ครั้ง ถ้าคำตอบคือใช่ หรือท่านมีอาการเหล่านี้ ขอให้ท่านวางมือจากทุกอย่างที่ทำอยู่ แล้วนั่งลงฟังผมให้ดีครับ เพราะร่างกายของท่านกำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไตทั้งสองข้างของท่านกำลังจะยกธงขาวยอมแพ้แล้วครับ มันกำลังถูกวางยาพิษ จากสิ่งที่ท่านตักเข้าปากกินอยู่ทุกวัน ทุกมื้อ หรือแม้แต่ทุกคำที่ซดน้ำแกง เรามักจะได้ยินหมอสั่งเสมอใช่ไหมครับว่า แก่แล้วให้ลดเค็มนะ งดน้ำปลาน้ำปลา และพวกเราก็เชื่อฟังอย่างดีครับ เราเอาขวดน้ำปลาไปซ่อน เราทำกับข้าวรสจืดชืด เราภูมิใจมากว่าฉันกินคลีน ฉันไม่กินเค็มเลย แต่ทำไมครับ ทำไมพอตรวจเลือด ค่าไตหรือค่าครีอะตินีนมันยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมความดันโลหิตยังพุ่งปรี๊ด ทำไมหมอยังบอกว่าไตของท่านกำลังเสื่อมลงนะ คำตอบมันซ่อนอยู่ในความจริงที่น่ากลัวครับ เป็นเหมือนคำโกหกคำโตของวงการอาหารที่ไม่มีใครกล้าบอกท่าน ศัตรูตัวจริงไม่ใช่แค่น้ำปลาหรือเกลือครับ แต่ศัตรูที่ร้ายกาจกว่าคือ นักฆ่าหน้ายิ้มที่แฝงตัวมาในรูปแบบของความอร่อย ความหอม ความนัวที่เราเรียกว่าเครื่องปรุงรสครับ ในวิดีโอวันนี้ผมจะพาทุกท่านบุกเข้าไปในครัวของท่านเอง ไปกระชากหน้ากากสามเครื่องปรุงรสยอดฮิตที่คนไทยเราขาดไม่ได้ แต่อาจรู้ไหมครับว่ามันคือตายาพิษทำลายไตเงียบๆ และขอให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะในช่วงท้ายผมมีกุญแจทองคำมามอบให้ นั่นคือสูตรทำผงปรุงรสอายุวัฒนะจากกุ้งแห้งและเห็ดหอม ที่จะช่วยให้ท่านทำอาหารได้อร่อย หอมเหมือนกินในภัตตาคาร แต่ไตกลับแข็งแรงขึ้น ช่วยล้างพิษได้ทุกวัน เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มปฏิบัติการกู้ชีพไตกันเลยครับ ส่วนที่ หนึ่ง กับดักความอร่อย เมื่อคำว่าไม่เค็ม อันตรายกว่าเค็ม พ่อแม่พี่น้องครับ ขอผมเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องของป้าเพ็ญศรีคนไข้ที่ผมจำไม่ลืมเลยครับ ป้าเพ็ญศรีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีอยู่ที่จังหวัดชลบุรี แกเป็นแม่บ้านทำกับข้าวเก่งมาก พอแกรู้ตัวว่าเริ่มเป็นโรคไตเสื่อมระยะที่ สอง แกก็ปฏิวัติการกินใหม่หมดเลยครับ แกโยนขวดน้ำปลาทิ้ง โยนกระปุกเกลือทิ้ง แกบอกผมด้วยความมั่นใจว่า หมอ ป้ากินจืดสนิทเลยนะ ผัดผักป้าก็แค่น้ำมันหอยนิดหน่อยให้มันนุ่ม แกงจืดป้าก็แค่ใส่ซุปก้อนให้มันหวานน้ำต้มกระดูก ป้าสาบานได้เลยว่าไม่ได้แตะเกลือสักเม็ด แต่เชื่อไหมครับ สาม ปีต่อมา ป้าเพ็ญศรีกลับมาหาผมอีกครั้ง คราวนี้แกต้องนั่งรถเข็นมาครับ ตัวแกบวม ผิวคล้ำ ดำอิด และมีกลิ่นตัวแรงเหมือนกลิ่นปัสสาวะ ซึ่งเป็นสัญญาณของของเสียขังในเลือด ไตของแกพังสลายจนต้องฟอกไตอาทิตย์ละ สาม วัน แกนั่งร้องไห้โฮบอกว่าทำไม ทำไมป้าอุตส่าห์อดทนกินจืดขนาดนั้น ฟ้าดินยังลงโทษป้าอีก พ่อแม่พี่น้องครับ ป้าเพ็ญศรีไม่ได้ทำผิดหรอกครับ แต่แกแค่เข้าใจผิดเหมือนกับคนไทยอีกหลายล้าน เรามักจะเข้าใจว่าเค็มคือรสชาติเค็มปรีที่ปลายลิ้น แต่ในทางการแพทย์ ตัวร้ายที่ฆ่าไตเรามันชื่อว่าโซเดียมครับ โซเดียมครับ และโซเดียมมันไม่ได้มีรสเค็มครับ มันแปลงร่างได้ มันอาจจะไม่มีรสชาติเลย หรือบางทีมันก็มีรสหวานแปลมๆด้วยซ้ำ โซเดียมมันซ่อนอยู่ในสารกันบูดเพื่อให้อาหารไม่เน่าเสีย มันซ่อนอยู่ในผงชูรสเพื่อหลอกสมองเราว่าอร่อย มันซ่อนอยู่ในสารทำให้เปื่อย สารทำให้เหนียวข้น เวลาท่านตักเกลือเข้าปาก ลิ้นท่านจะเตือนทันทีว่าเค็มไปแล้วหยุดนะ แต่เวลาท่านตักน้ำมันหอยหรือผงปรุงรส ลิ้นท่านกลับร้องว่า โอ้โห อร่อยจัง นัวจัง หอมจัง แล้วท่านก็ตักเพิ่ม อีกช้อน อีกช้อน และอีกช้อน ท่านกำลังตักโซเดียมปริมาณมหาศาลเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัวครับ มันเหมือนกับท่านเปิดประตูบ้านต้อนรับโจรเข้าบ้าน เพียงเพราะโจรคนนั้นแต่งตัวดี พูดจาไพเราะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนที่ สอง แฉสามเจ้าพ่อในครัวไทยที่ทำลายไตเงียบๆ ตอนนี้ผมขอให้ทุกท่านลุกเดินไปที่ครัว ลองเปิดตู้เก็บเครื่องปรุงดูสิครับว่าบ้านท่านมี สาม สิ่งนี้ไหม ถ้ามีกลับมานั่งฟังทางนี้ให้ดีครับ จำเลยที่ หนึ่ง น้ำมันหอย หรือน้ำมันหอ น้ำมันหอ ราชาแห่งเมนูผัด คนไทยเราติดนิสัยครับ จะผัดอะไรก็ต้องน้ำมันหอย ผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดผักบุ้งไฟแดง หรือผัดคะน้าหมูกรอบ ผัดคะน้าหมูกรอบ สีมันต้องเข้มเข้มน้ำต้องข้นข้นถึงจะน่ากิน เราเชื่อคำโฆษณาว่ามันทำมาจากหอยนางรมแท้ๆ มีสังกะสีบำรุงกำลัง แต่ความจริงคืออะไรครับ ลองหยิบขวดมาอ่านฉลากดูสิครับ ใส่แว่นขยายส่องดูเลยครับ หัวเชื้อหอยนางรมจริง ๆ มีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ แล้วอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคืออะไร มันคือน้ำแป้งกวนให้เหนียว น้ำตาลทราย สีผสมอาหาร สารกันบูด และที่เลวร้ายที่สุดคือเกลือและผงชูรส เอ็ม เอส จี ที่อัดแน่นอยู่ในนั้น ขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนที่เรากินข้าวนี่แหละครับ มีโซเดียมเท่ากับท่านตักเกลือป่นครึ่งช้อนชา กรอกใส่ปากเคี้ยวเล่นเลยนะครับ แต่พอมันมีน้ำตาลมีแป้งมากลบเกลือ ท่านเลยไม่รู้สึกเค็มจัด เวลาท่านผัดผักจานหนึ่งท่านใส่กี่ช้อนครับ สองช้อน สามช้อน แถมน้ำมันหอยมันเหนียวหนืด มันเกาะไปติดใบผักทุกใบ เวลาเราคีบผักกิน เราก็กินโซเดียมเข้าไปเต็มๆ มันจะวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดดูดน้ำเข้ามาทำให้เลือดเราเยอะขึ้น แรงดันในเส้นเลือดก็พุ่งสูง เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำแรงสุดอัดใส่ท่อเก่า เส้นเลือดฝอยของไตของคนแก่ที่บางเหมือนกระดาษทิชชู่ จะไปทนแรงดันขนาดนั้นได้ไหวครับ มันก็แตก มันก็แข็ง มันก็ตายไปทีละน้อยครับ
จำเลยที่ สอง ผงปรุงรสและซุปก้อนหรือรสดี คนอรสดี นี่คือยาสามัญประจำบ้านของแม่บ้านยุคใหม่เลยครับ จะทำแกงจืดแกงจืดให้หลานกินทำไม่ใส่ซุปก้อน น้ำมันใสแจ้วไม่อร่อย โฆษณาบอกว่าทำจากน้ำต้มกระดูกเคี่ยว แปด ชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องครับ ตื่นเถอะครับ น้ำต้มกระดูกจริง ๆ ถ้าตั้งทิ้งไว้ข้างนอก วันเดียวมันก็บูดก็เปรี้ยวล่ะครับ ใครจะไปทำให้มันแห้งเป็นผงเป็นก้อน เก็บไว้ในขวดได้เป็นปีๆ โดยไม่เน่า เนื้อแท้ของผงปรุงรสพวกนี้คือระเบิดเคมีครับ ส่วนประกอบหลักของมันคือ ผงชูรสเข้มข้น ดีโซเดียม แกนิเลต อิโนซิเนต ซึ่งให้ความหวานกว่าผงชูรสธรรมดาเป็นร้อยเท่า ผสมกับเกลือและกลิ่นสังเคราะห์เลียนแบบหมู เลียนแบบไก่ คนแก่เรามักจะมีนิสัยที่น่าเป็นห่วง คิดว่าผงปรุงรสไม่เค็มเท่าเกลือ เลยใส่หนักมือมาก บางคนต้มข้าวต้มเปล่าๆ ก็ใส่ ลวกผักก็ใส่ลงไปในน้ำลวก ท่านกำลังบังคับให้ไตของท่านกรองน้ำเกลือเคมี ไม่ใช่น้ำซุปกระดูกครับ ไตเราเกลียดสิ่งนี้มาก มันทำให้ไตระบม ทำให้ตัวบวม หน้าบวม ลองสังเกตดูสิครับ ตื่นเช้ามา ใครหน้าบวมๆหนังตาตุยๆ เท้าบวม ใส่รองเท้าครับ นั่นแหละครับ ไตกำลังตะโกนบอกว่า เลิกกินผงปรุงรสเถอะ ขอร้องล่ะ จำเลยที่ สาม น้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้ซีฟู้ด คนไทยคือชาติที่ขาดน้ำจิ้มไม่ได้ กินสุกี้ต้องน้ำจิ้มแดงๆ กินกุ้งเผาต้องน้ำจิ้มเขียวๆ กินไก่ย่างต้องน้ำจิ้มแจ่ว ลองดูขวดน้ำจิ้มในห้างสรรพสินค้าสิครับ สีสันมันสดใสแดงแจ๋ เขียวอ้อย วางขายอยู่บนชั้นได้เป็นปีๆ สีไม่เปลี่ยน ทำไมครับ เพราะมันอัดแน่นไว้ด้วยโซเดียมเบนโซเอตหรือสารกันบูดครับ และเพื่อจะปรุงรสให้เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน ครบรส เขาต้องใส่น้ำตาลและเกลือลงไปมหาศาล น้ำจิ้มสุกี้ถ้วยเล็ก ๆ ที่ท่านจิ้มหมดเกลี้ยงในมื้อนี้นั้น มีโซเดียมสูงถึง พันห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเกือบจะเท่ากับโควต้าที่ท่านกินได้ทั้งวันแล้วครับ ยังไม่นับรวมโซเดียมในน้ำซุป ในลูกชิ้น ในบะหมี่อีกนะ ที่น่ากลัวที่สุดคือ นิสัยเสียดายของครับ กินเนื้อหมดแล้วน้ำจิ้มเหลือ เอามาราดข้าว หรือซดกินเปล่าๆ คุณพระช่วย ท่านกำลังซดยาพิษชัดๆ เลยครับ น้ำจิ้มถ้วยนั้นคือน้ำเชื่อมผสมเกลือเข้มข้น พอมันลงท้องไป เลือดท่านจะข้นคลัก เหนียวหนืด หัวใจต้องบีบตัวแรงมาก เพื่อดันเลือดเหนียวๆนี้ไปเลี้ยงร่างกาย ความดันก็พุ่งกระฉูด และสุดท้ายเลือดเหนียวๆนี้ก็ไปตันที่ไตทำให้หน่วยกรองไตตัน เหมือนตะแกรงร่อนแป้ง ที่โดนแป้งเปียกอุดรูจนมิด สามประสานบรณะ น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำจิ้มขวด พวกมันร่วมมือกันบีบคั้นลมหายใจของไตเราทุกวัน เรานึกว่าเรากินคลีน กินผักต้มปลาลวก แต่เราจิ้มน้ำจิ้มน้ำช้ำฉ่ำราดน้ำมันหอยเยิ้มๆ นั่นคือความคลีนจอมปลอมครับ เป็นทางลัดสู่เครื่องฟอกไตที่เร็วที่สุด ผมอยากให้ท่านลองหลับตา แล้วนึกภาพสถานที่ที่ไม่มีใครอยากไป แต่หลายคนต้องไปจบชีวิตที่นั่น ห้องฟอกไตครับ ท่านเคยเห็นแขนของคนฟอกไตไหมครับ มันไม่ใช่แขนปกติแล้ว มันปูดปูนเต็มไปด้วยก้อนเนื้อแข็งๆ เส้นเลือดขดเหมือนงูเลื้อยใต้ผิวหนัง รอยเข็มเจาะเป็นพันๆรู อาทิตย์ละสามวัน ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก ลูกหลานจะว่างหรือไม่ ท่านต้องพาตัวเองไปนอนนิ่งๆ บนเตียงแคบๆ สี่ชั่วโมง มองดูเลือดสีแดงสดของตัวเอง ไหลออกจากตัวเข้าไปในตู้เหล็กเย็นชืด แล้วไหลกลับเข้ามา พอฟอกเสร็จเดินออกมาหมดเรี่ยวหมดแรง หน้ามืดเวียนหัว ยังไม่นับเรื่องเงินทองนะครับ ค่าฟอกไต ค่ารถ ค่าจ้างคนพาไป เดือนละหลายหมื่นบาท เงินก้อนนั้นแทนที่จะเอาไว้ซื้อขนมให้หลาน ซื้อความสุขบั้นปลายชีวิต กลับต้องเอามาถมให้โรงพยาบาล ท่านอยากเห็นลูกหลานต้องทำงานงกๆ กู้หนี้ยืมสินมารักษาท่านไหมครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นภาระลูกหลาน คนแก่เรายอมตายดีกว่า ยอมให้ลูกหลานลำบากจริงไหมครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมาปฏิวัติครัวของเราเถอะครับ ช่วยไตของเราในวันที่มันยังทำงานไหว ส่วนที่ สี่ ทางออกและสูตรลับผงปรุงรสชุบชีวิต ผมรู้ครับพอฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านคงถอนหายใจ เฮ้อแล้วจะให้ฉันกินอะไรล่ะหมอ ให้กินจืดๆเหมือนน้ำล้างถ้วยเหรอ กินแบบนั้นยอมตายซะดีกว่า ใจเย็นๆครับ ผมไม่ได้จะให้ท่านไปบวชชีครับ ผมอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยให้ท่านกินเป็นอยู่เป็น มีความสุขกับการกิน อาหารคือความสุขเราขาดไม่ได้หรอกครับ วิธีแก้ของผมคือ เปลี่ยนจากอร่อยด้วยเคมี มาเป็นอร่อยด้วยธรรมชาติ วันนี้ผมขอมอบสมบัติล้ำค่าให้ท่านเป็นสูตรลับที่ผมภูมิใจเสนอ นั่นคือ ผงปรุงรสกุ้งเห็ดหอมสูตรโฮมเมดครับ สูตรนี้ให้รสอูมามิ หรือละนัวเข้มข้นกว่าผงชูรส สิบ เท่า หอมกว่าผงปรุงรส สิบ เท่า แต่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังช่วยบำรุงกระดูกด้วย เตรียมจดนะครับ หรือจะกดเซฟวิดีโอนี้ไว้ดูก็ได้ สูตรนี้มีค่าดังทองคำครับ วัตถุดิบหาง่ายมากในตลาดสดบ้านเรา กุ้งแห้ง สองร้อย กรัม เลือกกุ้งแห้งสีส้มธรรมชาติ ตัวเล็กๆก็ได้ครับ อย่าไปซื้อกุ้งสีแดงแจ๋ที่ย้อมสีนะครับ กุ้งแห้งนี่แหละครับ คือระเบิดความนัวจากธรรมชาติ เคล็ดลับสำคัญ ซื้อมาแล้วต้องเอามาล้างน้ำและแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ เพื่อล้างความเค็มและฝุ่นผงออกก่อน แล้วบีบน้ำให้ออกแห้ง เห็ดหอมแห้ง หนึ่งร้อย กรัม เห็ดหอมคือราชาแห่งรสชาติ มีสารธรรมชาติที่ให้ความหวานลึกๆ ยิ่งกว่าผงชูรส สิบ เท่า หอมกว่าผงปรุงรส สิบ เท่า แต่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังช่วยบำรุงกระดูกด้วย วิธีเตรียม ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดดอกเห็ดให้สะอาด ตัดขาแข็งๆทิ้งไป แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอมแดง หอมกระเทียม หอมแดงและกระเทียมอย่างละ หนึ่งร้อย กรัม ปอกเปลือกซอยบางๆ สองตัวนี้จะช่วยสร้างกลิ่นหอมพื้นฐานที่ยั่วยวนสุดๆ วิธีทำสนุกเหมือนเล่นขายของครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คั่วให้หอม ตั้งกระทะบนเตา ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยสักหยด เอากุ้งแห้งลงไปคั่ว คั่วไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ จนกุ้งแห้งสนิทกรอบและส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ตักขึ้นพักไว้ ต่อมาเอาเห็ดหอมลงไปคั่วจนหอม สุดท้ายเอาหอมแดงกับกระเทียมลงไปคั่วจนเหลืองกรอบ ระวังไหม้นะครับ ถ้าไหม้จะขม หรือใครมีหม้อทอดไร้น้ำมัน เอาไปอบให้แห้งกรอบก็ได้ครับ สะดวกดี ขั้นตอนที่ สอง ปั่นให้ละเอียด รอให้ทุกอย่างเย็นสนิท ต้องเย็นนะครับถึงจะกรอบ เททุกอย่างลงในโถปั่นดอกแห้ง กดปุ่มปั่นเลยครับ กระดึดกระดึดแป๊บเดียวท่านจะเห็นส่วนผสมทั้งหมดกลายเป็นผงสีน้ำตาลอ่อนๆ สวยงาม วินาทีที่ท่านเปิดฝาโถปั่น กลิ่นหอมระเบิดออกมาเลยครับ หอมกลิ่นทะเลจากกุ้ง หอมกลิ่นป่าจากเห็ด หอมกลิ่นสมุนไพรจากหอมกระเทียม หอมกว่าผงรสดีที่ท่านเคยซื้อมาทั้งชีวิตเสียอีกครับ ขั้นตอนที่ สาม เก็บรักษา เทใส่บอดหลอแก้วแห้งๆ ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บไว้กินได้เป็นเดือนครับ วิธีใช้ ต่อไปนี้เวลาจะแกงจืด ผัดผักหรือหมักหมู แทนที่จะตักผงชูรส หรือผงปรุงรสเคมี ท่านตักผงนวะกุ้งเห็ดนี้ใส่ลงไปสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ทำแกงจืดน้ำซุปจะหวานหอมกลมกล่อม สะดอกคลองไม่แสบคอ ทำผัดผักกลิ่นกุ้งแห้งเห็ดหอมจะเคลือบผักหอมฟุ้งจนเพื่อนบ้านต้องชะเง้อมาดู พอท่านกินเข้าไป ท่านจะรู้สึกเลยว่า ปากไม่แห้ง คอไม่แห้ง ไม่หิวน้ำบ่อย เหมือนตอนกินผงชูรสนั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าไตของท่านกำลังยิ้มและขอบคุณท่านอยู่ พ่อแม่พี่น้องครับ สุขภาพที่ดีไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้าครับ แต่มันอยู่ในมือของคนก้นครัว อยู่ในทัพพี ในช้อนที่ท่านถืออยู่ทุกวัน วันนี้ผมขอท้าชวนให้ท่านปฏิวัติครัวของเราเถอะครับ เดินไปก้อยขวดน้ำมันหอย ก้อยซองรสดีที่แกะแล้ว ขวดน้ำจิ้มสุกี้สีแดงๆ ก้อยลงถุงดำแล้วทิ้งถังขยะไปเลยครับ อย่าไปเสียใจ ความเสียใจวันนี้อาจจะแลกมากับความเสียใจที่ต้องไปนอนฟอกไตในวันหน้า เสาร์อาทิตย์นี้ชวนลูกหลานไปตลาด ซื้อกุ้งแห้ง ซื้อเห็ดหอม มาช่วยกันทำผงนวะโฮมเมดกันครับ ทำใส่กระปุกสวยๆ แจกให้ลูกสาว แจกให้ลูกสะใภ้ บอกเขาว่าแม่รักลูกนะ แม่เลยทำของดีๆ ให้กิน ต่อไปนี้บ้านเราจะกินแบบนี้นะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับ มันจะเป็นการใจร้ายเกินไป ช่วยกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้เพื่อนๆ ในไลน์กลุ่มผู้สูงอายุ แชร์ลง Facebook การกดแชร์ของท่านหนึ่งครั้ง อาจจะช่วยดึงเพื่อนของท่านคนหนึ่งให้รอดพ้นจากเครื่องฟอกไตก็ได้นะครับ ได้บุญมหาศาลเลยนะครับ
แล้วถ้าท่านอยากได้สูตรผงนวะกุ้งเห็ดหอมแบบละเอียด ที่มีอัตราส่วนเป๊ะๆ พร้อมกับเมนูอาหาร เจ็ด วันฟื้นฟูไตที่ผมเขียนไว้ให้ ให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์คำว่าอยู่ดีโยดีหรือคำว่าสุขภาพดีลงในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานของผมจะส่งข้อมูลให้ท่านถึงมือฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามานั่งฟังลูกหลานคนนี้บ่นจนจบนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการกินอาหารที่อร่อยและปลอดภัย มีไตที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบาน อยู่เป็นร่มโพธิ์ที่ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วถ้าท่านอยากได้สูตรผงนวะกุ้งเห็ดหอมแบบละเอียด ที่มีอัตราส่วนเป๊ะๆ พร้อมกับเมนูอาหาร เจ็ด วันฟื้นฟูไตที่ผมเขียนไว้ให้ ให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์คำว่าอยู่ดีโยดีหรือคำว่าสุขภาพดีลงในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานของผมจะส่งข้อมูลให้ท่านถึงมือฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามานั่งฟังลูกหลานคนนี้บ่นจนจบนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับการกินอาหารที่อร่อยและปลอดภัย มีไตที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบาน อยู่เป็นร่มโพธิ์ที่ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆ จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ